ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นไม่ทราบที่มาเงินเปย์สาว อดีตเจ้าอาวาสฉาว ต้องให้เจ้าตัวชี้แจงว่าเอามาจากไหนพร้อมยืนยันไม่มีใครเอาเงินวัดไปได้ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าว รายงานว่าบรรยากาศภายในวัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมีชาวบ้านเข้าไปทำบุญ และท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง และยังมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากไปให้กำลังใจพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็น ภายหลังจากมีข่าวอดีตพระปลัดฉาว เปเงินสาวจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ทั้งนี้ยังไปพบกับพระภูวเมธบวรจริยศิลป์ หรือหลวงพี่การ่าหลังโซเชียล ได้นำเอาไปลง เพราะมีชาวบ้านมาทักผิดว่า เป็นรองเจ้าอาวาสบ้าง หรือมีหน้าตาหล่อทำให้มีชาวบ้านเข้ามาทักถามจำนวนมาก เพราะนั่งอยู่ใกล้กับพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ตลอดเวลาที่รับกิจนิมนต์ ขณะที่หลวงพี่การ่ากล่าวว่าตนเองเป็นคนกรุงเทพมหานคร เดินทางมาบวชที่วัดป่าวังน้ำเย็น โดยไม่ใช่พระในข่าว ซึ่งมีชาวบ้านมาสอบถามบ่อยมากที่ตนเองมาบวชเพราะสนใจ และเลื่อมใสศรัทธาในพระอาจารย์สุริยันตนเองเคยมาตั้งแต่ตอนนเด็กจนตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะมาบวชที่วัดนี้แค่ สิบห้า วันแต่ตอนนี้ก็เลยยอ สิบห้า วันคงจะบวชไปเรื่อยๆ เพราะตนเองก็ยังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งใน ตอนที่มาบวโชตอนนี้ ก็เลยว่าจะยังไม่สึกคิดแต่เรื่องธรรมะอย่างเดียว จึงอยากจะฝากเตือนญาติโยมว่าในการดูข่าวก็อยากจะแยกแยะฟังความต้องฟังทั้งสอง ด้าน อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสความสงบในวัดป่าวังน้ำเย็นแล้ว จะรู้ว่าดีมากจริงๆ ทางด้านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นกล่าวว่าเงินเปย์สาวของอดีตเจ้าอาวาสเป็นเงินส่วนตัว หรือเงินวัดยืนยันว่า ไม่มีใครเอาเงินวัดไปได้ โดยเฉพาะเงินทำบุญหรือเงินกฐิน เพราะเงินอยู่ในบัญชีวัด เพื่อนำไปสร้างพระนั่งเมืององค์ใหญ่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตรเงินออกไปแค่สลึงเดียวก็มีกรรมการตรวจสอบเพราะบ้านเมืองมีขื่อมีแป ส่วนประเด็นเงินส่วนตัวจำนวนมากนั้น ต้องให้เจ้าตัวชี้แจงเองว่า เอามาจากไหนโอนจากบัญชีไหนข่าวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการกระทำของอดีต พระรูปนั้นเท่านั้นวัดป่าวังน้ำเย็น นี่ขาวสะอาดสอนให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีไม่นานความจริงก็ปรากฏเองมีขั้นตอนไม่ต้องห่วงเงินวัดไม่สามารถเอาออกไปได้หรอก